โอ้ยดูนะคะทุกท่านจ๋า โอ้โห โอ้ยหักเลย <laughs> หัก ได้เห็ดอันนี้ไปอีกแล้ว เห็ดหนังไก่ทุกท่าน อ้าวฝรั่งก็มาแย่งถุงเจ๊ไปเนาะ โอ้ยเพิ่นก็ได้เนาะ ว้ายอันนี้มีหนอน เริ่มแก่แล้วมั้งนี่ อันนี้ได้ค่ะอันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้มีหนอน ต้องดูดีๆค่ะ เผื่อมันมีหนอนเนาะ ลองตัดดูค่ะ โอ้ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ โอ้โห กลบไว้ค่ะกลบไว้ โอ้ยทำไมมันไม่สวยดูสิคะ แบบนี้ไม่เอาไปเลยค่ะ ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้จ้า ดู โอ้โห ใหญ่มากค่ะ ใหญ่ๆมีแต่ต้นอวบๆ ต้นอวบอัน เคลื่อนที่จ้ะ เนี่ยถ้าเห็ดนี้มันขึ้นจะขึ้นเยอะเลยนะคะ เห็ดหนังไก่ งามเจ้า โอ้ย ได้อีกผัดหนึ่งนะเนี่ย เพราะว่า เจ๊เอาไปผัด เป็นผัด อะไรนะผัดหมู ผัดใส่หมูค่ะ ผัดใส่หมูแซ่บยู่ค่ะ เพีย ได้ไปแล้วจ้า เช็คก่อน โอ้ย เห็ดหนังไก่ <laughs> ว่าจะไม่เอาเห็นมันสวยก็ แวะเก็บคือเก่า ดู แวะเก็บเหมือนเดิมจ้า ฮะ Vad säger du?
Taggsvamp och
<laughs>
trattkantareller.
ฮัสโซ เห็ดเหลืองคู่กับเห็ดหนังไก่ ขึ้นคู่กันค่ะ จักมันจมยังดอกเพียยังอ่อนอยู่เลยค่ะ โอ้ยปีนภูเขามาเนาะ โอ้โห เห็ดดำพี่น้องจ๋า
Jag kan inte låta bli att plocka den.
เห็ดดำ บอกไหนว่าไม่เก็บเห็ดดำนะเขาบอกว่ามันสวยก็เลยเก็บ Du sa du ska inte plocka den ju.
Nej, jag får låta bli det. Jag försöker låta bli.
เออบอกเองว่าจะไม่เก็บ พอเห็นก็อดไม่ได้เขาบอก ก็กดก็มันสวยเนาะ มันงาม งามมันก็เลยเก็บมันวะอุ้ยอันนี้แก่แล้วมั้ง แก่แล้วค่ะ นี่ขาวๆอ่อนๆ คือเสียงเหมือนเป็ดอะเป็ดใช่ไหมเฮนสกรีเป็ดบอ
Jag tror det är
เป็ด
anka.
โอ้ย โอ้ยตะลุกตุกตุกนี่ค่ะ
Yes.
เอาไอ้ตัวขนๆนี่ออกไป จะเรียกเข็มหมุดนะคะ ด้านนี้ เอาไว้ที่นี่ค่ะ แค่เอามือคุยๆออกมันก็ออกแล้วค่ะ ลดความเปื้อนของตะกร้านะคะ เนี่ยเยอะเลยค่ะ แต่ไม่เก็บค่ะ เดี๋ยวก็เห็นไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อ ดูค่ะ เห็ดหนังไก่โอ้แก่โอ้ย มันแก่แล้วพี่น้องจ้าโอ้ยเสียดายข่อย เอาไว้นี่ละจ้ะอุ้ยโอ้โห ขาใหญ่มาก นี่ปาด <laughs> เห็ดหนังไก่จ้ะอุ้ยโอ้ยทำไมวันนี้ได้เห็ดหนังไก่เยอะคะเนี่ย โอ้โห ได้เมนูผัดแล้วจ้าวันนี้นะจ๊ะ เอาโอ้ย โอ้โห โอ้ปาดขาแม่ เห็ดหนังไก่จ้า ขออนุญาตเก็บไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปนั่งตัดทีเดียวค่ะ นี่ นี่เจออีก เจออีกแล้ว อ้าว ได้เมนู ผัดเห็ดหนังไก่ ปัด โอ้โห อย่างอ่อนเลยจ้ะ นี่นะ นี่ ได้บ่นอนี่ อุปาดนี่ โอ้ อยู่ใต้นี้อีก โอ้ ได้ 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 ได้ค่ะ ได้ โอ้โห โห ใหญ่มากทุกท่าน ขอประกาศ โอ้โห ใหญ่มากดู ขาใหญ่ <laughs> โห ถูกใจ นี่ โอ้โห นี่ ปาด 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 โห นี่ดูสิ ใต้นี้มีอีกไหม อุ้ย มีค่ะ เปิดอีก เปิดอีก เอา เอา โอ้ย โอ้ย เก็บยาก ปาด อุ้ย ได้ตั้งหลายดอกทุกท่าน แหม เอาตะกร้ามาผิดอีกต่างหากมื้อนี้เนาะ อ้าว สรุปแล้วป่านี้ไม่มีเห็ดอะไรให้เก็บเลยเหรอ มีแต่เห็ดหนังไก่นะ โอ้ย เห็ดหนังไก่ เนี่ย เห็ดหนังไก่ เอาไปผัดกับหมูทุกท่าน ยังอ่อนๆ อยู่เลย โอ้ วันนี้ได้เห็ดหลายชนิดอยู่นะจ๊ะ ดู ป๊าด ขึ้นไหม ออกมาสิจ๊ะ บุด ป๊าด ออกมาเบิดบ่เนี่ย ผัดกับหมู กับหมูกับไก่ เห็ดหนังไก่อีกแล้ว โอ้ยเนาะ เห็ด โอ้ย ใหญ่ อุ้ย ดีงามค่ะ เที่ย อยู่นี่อีก อ๋อ ช่วงนี้มันเห็ดหนังไก่เนาะ โอ้ย อุ้ย อุ้ย ทุกท่าน ขอประทานอภัยโทษ <laughs> โอ้ยเนาะ อันนี้บ่เก็บดอกค่ะ เอาเป็นบางอันเนาะ เต็มตะกร้าแล้วจ้า